สวัสดีครับ พบกับตะพูพาลุย ในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยนะครับ วันนี้มาแชร์ครับมันแชร์บางสิ่งบางอย่าง เผื่อท่านผู้ชมไม่รู้นะ คลิปคลิปนี้ก็เป็นคลิป ความรู้นะครับ เก็บความรู้วิถีชาวบ้าน นะฮะไม่ต้องง้อ ร้านยานะฮะ ไม่ง้อร้านยาไม่ง้อยานะครับ เรานะครับ เวลาเรามันมีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายไม่สะดวกนะครับ ขับถ่ายไม่สะดวกนะครับ ขับถ่ายไม่สะดวก เราไม่ต้องซื้อมายาถ่ายครับ แค่เรามีสิ่งนี้ครับ นี่ฮะ นี่ครับ ขี้เหล็ก ขี้เหล็ก ครับ ขี้เหล็กครับ ใช่ครับขี้เหล็ก นะฮะ ขี้เหล็ก ทั้งยอดอ่อนๆนะฮะนี่ก็คือส่วนยอดของมันนะฮะ ส่วนยอดของมันอ่า ผมมีเทคนิคดีๆเดี๋ยวผมจะแชร์อีกนะครับเกี่ยวขี้เหล็กตัวเนี้ย ส่วนยอดตัวนี้ก็เป็นยอดที่อวบนะ มันเป็นการทำสาวหรือเราไม่ต้องปีนต้นเก็บพันนี้ก็ไปต้มนะแล้วก็กินเป็นยาถ่ายอ่อนดีครับทั้งดอกและและยอดนะครับ ดอกอ่อนๆนะฮะ เอาไปต้ม ทำกับข้าวกินนะครับง่ายๆ จะแกงกะทิ นะฮะแกงขี้เหล็ก หรือจะแกงใบยะนางก็ได้ แกงใบยะนางใส่หนังหมูนะแกงใบยะนางใส่หนังหมู ก่อนไปก่อนจะไปแกงก็นำไปต้มก่อนครับเพื่อลดชาติความเปรี้ยว ความขมนะครับนะ เพื่อลดลดความเปรี้ยวความขมไปต้มก่อนต้องหนึ่งน้ำนะคนไม่ชอบขมมากนะครับ ยอดก็ นำไปเด็ดนะฮะ เด็ดพันนี้นะครับ เนี่ยอ่อนๆอย่างนี้นะเห็นไหมยอดเห็นไหม นำไปต้ม แล้วก็ไปแกงแกงใบยะนางนะใส่หนังหมู หรือจะไปแกงกะทิใส่ปลาย่าง ใส่กระชายเนี่ย มันจะเป็นยาถ่ายอ่อนๆครับกินแล้วจะถ่ายคล่องกินแล้วจะ คล่องหนึ่ง ไม่ต้องไปซื้อยาให้เปลืองตังค์ เรากินสิ่งนี้แล้วไม่ต้องสะสม สารในร่างกายโดยที่เรากินเนี่ยพืชสมุนไพร มีทั้งประโยชน์กับคนและประโยชน์กับพืชเลยนะขี้เหล็กนี่นะ มีเป็นพืชที่มีไนโตรเจนสูงนะสำหรับพืช ทำใบนะครับทำปุ๋ยอย่างเงี้ย กับคนนะครับแล้วถ้าเรากินเอาแค่เรื่องเดียวกันนะครับ เป็นยาระบายอ่อนๆกินดีนะครับแต่ก่อนผมก็ไม่รู้หรอกครับ ผมก็ไปกินแกงขี้เหล็กกินปุ๊บโอ้โหกลับบ้านมาขี้ไหลปุ๊ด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 ถ่ายปุ๊ดเราก็ เอ๊ะ ร้านนี้ทำไม่สะอาดหรือเปล่าใช่ไหมฮะ เราก็สงสัยว่าเราร้านนี้ทำไม่สะอาดหรือเปล่าอืม เวลาผ่านไปครับเราก็ได้เราก็เราชอบกินแกงขี้เหล็กเราก็ผ่านไปเราไม่ได้ทำเองบางทีเราก็ทำ เอ๊ะขี้ไหล ถ่ายอีกแล้ว เอ๊ะเราก็ทำสะอาดทุกขั้นตอนนะอ๋อเนี่ยมันก็เป็นเช่นนี้เองก็คือว่ามันเป็นยาถ่ายอ่อนๆนะครับเผื่อใครยังไม่รู้ก็แชร์ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ แบบว่าเราอาจจะต้องดูแลคนแก่ระบบขับถ่ายไม่ดีเราก็ต้องทำพวกเนี้ยแกงขี้เหล็กให้ท่านทานนะฮะเขาได้มีระบบขับถ่ายได้ดีที่คนที่ไม่ค่อยถ่ายนะครับตอนเช้าไม่ค่อยถ่ายก็ลองมาเปลี่ยนกิน แกงขี้เหล็กนะครับเพราะเรากินแบบจะกินเอาไปต้มแล้วก็กินเลยก็ได้กินแต่น้ำก็ได้แต่ว่าผมแนะนำแบบว่าเรากินเป็นอาหารดีกว่ามันก็จะได้ประโยชน์ ทั้งความอิ่มท้องเราแล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งเราขับถ่ายด้วยนะครับนะแต่บางคนก็ต้มเอาไปต้มกินซดน้ำก็ได้ประโยชน์นะครับ แบบบำรุงมากมายแต่วันนี้เอาแค่เรื่องของระบบการถ่ายนะว่าเราไม่ต้องง้อยาอีกต่อไปแค่เราต้มขี้เหล็กแกงทำกับข้าวกินเรามันก็เป็นยาถ่ายอ่อนให้เราแบบง่ายๆใครก็ทำได้นะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมตะภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูน้อยเอาเทคนิคดีๆความรู้ดีๆมาแชร์กันเผื่อท่านผู้ชมที่ยังไม่รู้ที่ได้ติดตามผมยังไม่รู้ผมก็จะแชร์ให้รู้เป็นประโยชน์และแชร์กันต่อไปด้วยครับว่า ไปขี้เหล็กมีประโยชน์มากมายนะนี่คือหนึ่งในสรรพคุณของเขายังมีอีกร้อยแปดสรรพคุณนะครับ แต่เอาสรรพคุณที่เราสามารถทำได้เองและเรียนรู้เองและ เห็นเรียกเป็นปัจจตังคือรู้ได้เองก่อนว่ามันมันกินแล้วมันเป็นมันมันเป็นยาถ่ายเพราะเราถ่ายกับตัวเองเราก็เลยแชร์ได้ไอ้สิ่งมันประโยชน์ที่ร้อยแปดที่เรายังไม่รู้เราก็ยัง มันมันรู้นี่แหละครับแต่ว่ามันยังยังไม่ได้ทำด้วยตัวเองยังไม่ได้เห็นผลด้วยตัวเองก็เลยไม่อยากจะแชร์เพื่อให้ มันเป็นภัยต่อไปนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อยา แค่สมุนไพรขี้เหล็กขึ้นง่ายนะครับบางทีเราไม่ต้องปลูกในไร่หรอกถ้าคนไม่มีที่ครับก็เก็บตามข้างทางครับเป็นพืชที่ปลูกง่ายโตไวนะครับเหมาะกับวัยเกษียณด้วยนะครับโอเคนะครับข้างๆทางก็มีครับผม แม่ค้าตลาดนะครับเขาไม่ต้องมีเขาไม่มีที่นะครับ เขามาเก็บ ขี้เหล็กข้างๆทางฮะ ไปต้มแล้วก็ไปต้มขายในตลาดนัดนะเขาไม่ต้องมีที่แค่ขี้เหล็กเนี่ยมันตามข้างทางมันจะเยอะนะครับโอเคนะครับชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งสั่นกิ้งๆให้ตะภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยนะครับพูดมากแล้วครับผมไปแล้วครับ